สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะมาชมการปลูกพลูฝรั่งนะคะพลูฝรั่งหรือ นะคะ บ้านพี่กันตรีเรียกว่าราชินีสีทองนะคะเพื่อนๆนะอันนี้เป็นราชินีสีทองนะคะ นะเป็นไม้ที่เป็นไม้ประดับนะคะ ใช้แขวนก็ได้นะคะ นะส่วนใหญ่เขานิยมเป็นไม้แขวนนะคะ นะอันนี้เป็นราชินีสีทองนะคะ เราก็จะปลูกลงในกระถางแบบนี้นะเพื่อนๆเนาะ ลงในกระถาง แบบนี้นะคะ ซึ่งธรรมชาติของเขาเนี่ยเป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายมากๆเลย ขอให้มีน้ำอย่าให้ขาดน้ำนะคะ แล้วมีหลายพันธุ์นะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ราชินีสีทองนะคะ ใบจะเหลืองอ่อนนะเพื่อนๆลองมาดูนะคะ มีทั้งราชินีสีทอง ราชินีหินอ่อนนะคะ อันนี้เป็นราชินีสีทองนะเพื่อนๆลองมาดู ราชินีสีทองเราปลูกในกระถางแบบนี้ นะคะ ปลูกในกระถางแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้ ทำให้เขาเกาะนะคะขุยมะพร้าวนะคะ ทำให้เขาเกาะขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะเลื้อยขึ้นมานะเพื่อนๆ วิธีปลูกง่ายๆนะคะ เป็นไม้เลื้อยนะคะเราก็คอย ให้เขาจับ เห็นไหมคะเขาจะมีรากอากาศ ถ้ารากเขาติดตรงไหนเขาก็เจริญเติบโตเขาเกาะนะคะ เพื่อนๆลองมาดู นะ เดี๋ยวก็เต็มนี่ละนะเพื่อนๆลองมาดู นะ วิธีปลูกพลูฝรั่งนะคะ หรือปลูกราชินีหินอ่อน เป็นไม้ประดับอีกตัวนึงนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะเพื่อนๆเนาะ ปลูกแบบนี้นะคะ ไม่ยากนะคะ ขออย่างเดียวขอให้ได้น้ำได้แสงนะคะ นะเขาจะชอบความชื้นนะเพื่อนๆ ชอบความชื้นขอให้ได้รับแสงแดดนะคะ ขอให้มีแสงนะคะ แล้วก็มีน้ำ แล้วก็ให้เป็นดินร่วนนะคะ ดินร่วนซุยนะคะเพื่อนๆ บางคนจะอาจจะเอามาแช่ก็ได้นะ แช่ในแก้วน้ำนะคะ เป็นไม้ประดับ ตั้งตามโต๊ะที่ทำงานอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ อันนี้เราจะปลูกแบบนี้นะคะ ปลูกในกระถาง ขออย่างเดียวน้ำอย่าให้ขาดนะคะ พลูฝรั่งนะคะ เรียกว่าราชินีหินอ่อนนะคะ หาที่เขาเกาะนะคะ ก็เป็นมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เอามาทำ ข้างในเป็นไม้ นะ แล้วก็เป็นมะพร้าวนะคะ แล้วก็เอามาพันไม้เข้า มีขายนะคะเพื่อนๆ มีขายเนาะ ตามร้านขายต้นไม้มี จะให้เป็นรูปร่างอะไรนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ประดับที่ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แช่น้ำก็ออกรากนะคะ แช่น้ำก็ออกราก ชอบแสงแดดรำไรนะคะ นี่อีกพันนึง อันนี้นี่คือราชินีสีทองนะคะ สีทองสวยนะคะเพื่อนๆ ปลูกได้ทั้งแขวนปลูกได้ทั้งกระถางนะคะ แต่ยิ่งกระถางใหญ่ยิ่งแตกกอนะคะเพื่อนๆลองมาดู